ครับก็กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับช่องแนวทางการแกะซ่อมมือถือเบื้องต้น V บุรีรัมย์59 Chanel แห่งนี้นะครับ ก็ในเคสนี้เป็นตัวโทรศัพท์มือถือ Redmi Note 10 นะครับลูกค้านำมาให้เปลี่ยนในส่วนของตัวหน้าจอให้นะครับ เราก็จะมาทำการแกะเครื่องแล้วก็ไปดูปัญหาต่างๆนะครับเผื่อท่านไหนที่มีปัญหาในรุ่นนี้นะครับจะได้นำไปเป็นแนวทางในการแก้ไขได้นั่นเองนะครับ ครับก่อนอื่นเลยก็นำถาดซิมออกให้เรียบร้อยแล้วก็ไปทำการแกะในส่วนของตัวฝาหลังชั้นนอกกันครับ ในส่วนของตัว Redmi Note 10 4G ตัวนี้นะครับฝาหลังมีลักษณะเป็นฝาหลัง2ชั้นนะครับให้ทุกท่านเป่าแล้วก็ทำการแกะในส่วนของตัวฝาหลังชั้นนอกก่อนเป็นลำดับแรกนะครับ ครับก็ในส่วนของตัวมือถือ Redmi Note 10 ตัวนี้นะครับก็มีทั้งตัว 4G แล้วก็ 5G นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ท่านดูนะครับลักษณะของตัวบอดี้ตัวฝาหลังนะครับเผื่อท่านไหนที่ไม่สามารถเข้าไปดูสเปคในตัวเครื่องได้นะครับถ้าท่านไหนที่เข้าไปดูสเปคในตัวเครื่องได้นะครับก็ดูสเปคในตัวเครื่องให้เรียบร้อยด้วยนะครับท่านจะได้ทำการสั่งอะไหล่ได้ถูกต้องนั่นเองนะครับ ครับก็ในเคสนี้นะครับหลังจากที่เราได้แกะฝาหลังออกมานะครับทุกท่านก็จะเห็นอาการเป่งบวมของตัวแบตเตอรี่ลูกค้าอยู่นะครับ ในลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการแกะในส่วนของตัวฝาหลังชั้นในกันดูนะครับแล้วก็ไปดูว่าตัวปัญหาของแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับมันจะเกิดปัญหาอะไรกับตัวเครื่องได้นั่นเองนะครับ ครับก็ทำการไขน็อตออกให้หมดทุกตัวนะครับลำดับต่อไปนะครับเราก็จะไปทำการแกะในส่วนของตัวเลนส์ครอบกล้องตัวนี้ออกครับ เพราะว่าใต้เลนส์ครอบกล้องนะครับมันก็จะมีในส่วนของตัวน็อตซ่อนอยู่นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวแพรสแกนนิ้วซ่อนอยู่ด้านล่างตัวครอบน็อตครอบกล้องตัวนี้นั่นเองนะครับ เมื่อทุกท่านนำครอบกล้องออกมานะครับก็จะเจอน็อตอยู่2ตัวนะครับก็ทำการไขน็อตออกให้เรียบร้อยครับ ครับแล้วก็ตัวต่อไปนะครับท่านก็ทำการแกะในส่วนของตัวแพรสแกนนิ้วให้เรียบร้อยด้วยนะครับเพราะว่าถ้าท่านไม่แกะแพรสแกนนิ้วตัวนี้นะครับเวลาท่านงัดฝาหลังชั้นในออกนะครับก็อาจจะทำให้ตัวแพรสแกนนิ้วขาดเสียหายได้นั่นเองนะครับ ครับก็ค่อยๆแกะฝาหลังชั้นในออกตามคลิปในลักษณะแบบนี้นะครับเรามาดูในส่วนของตัวแบตเตอรี่ที่มีปัญหากันนะครับทุกท่านจะเห็นว่าตัวสายแพนะครับมันพาดทับในส่วนของตัวแบตเตอรี่อยู่นะครับถ้าท่านปล่อยในส่วนของตัวแบตเตอรี่เป่งบวมแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้สายแพตึงนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ตัวซ็อกเก็ตเสียหายได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนนะครับที่มีปัญหาในเรื่องแบตเตอรี่เป่งบวมแบบนี้นะครับแนะนำให้ทุกท่านรีบทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ครับก็อย่างเช่นเคสนี้นะครับถ้าเจอแบตเตอรี่เป่งบวมแบบนี้นะครับเราก็ไม่สามารถที่จะทำการเปลี่ยนหน้าจอให้ลูกค้าได้นะครับเพราะว่าถ้าเราฝืนเปลี่ยนไปนะครับลูกค้าไปใช้งานสักพักนะครับตัวแบตเตอรี่มันเป่งบวมนะครับมันก็จะทำให้ตัวสายแพเสียหายนะครับแล้วก็ส่งผลทำให้ตัวเครื่องลูกค้าเสียหายได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในเคสนี้นะครับผมก็จะทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวแบตเตอรี่ก้อนใหม่ให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ครับก็มาถึงขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะไปทำการแกะในส่วนของตัวแพรหน้าจอกันนะครับตัวแพรหน้าจอของ Redmi Note 10 4G ตัวนี้จะอยู่ด้านล่างนะครับตรงแผงวงจรชุดชาร์จนะครับเราจะต้องนำครอบแผงวงจรชุดชาร์จออกนะครับแล้วก็จะเจอในส่วนของตัวสายแพรหน้าจออยู่ด้านข้างๆนะครับก็ทำการปลดในส่วนของตัวเสาสัญญาณอากาศออกนะครับแล้วก็ทำการยกในส่วนของตัวบอร์ดชุดชาร์จด้านล่างออกให้เรียบร้อยนะครับท่านก็จะเจอสายแพรที่อยู่ช่วงนี้นะครับก็ทำการปลดในส่วนของตัวซ็อกเก็ตแพรจอให้เรียบร้อยครับ ครับก็ในขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการเป่าแล้วก็ทำการแกะในส่วนของตัวหน้าจอเก่าที่มันแตกเสียหายออกแล้วก็ทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวหน้าจอใหม่กันนะครับ ครับก็หลังจากที่เราเป่าด้วยลมร้อนนะครับ สาเหตุที่เราเป่าด้วยลมร้อนก็เพื่อทำให้กาวที่อยู่บริเวณรอบๆมันคลายตัวนะครับ ก็จะทำให้เราทำการแกะในส่วนของตัวหน้าจอได้ง่ายขึ้นตามคลิปในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ มาดูเคสนี้กันนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการแกะหน้าจอนะครับ ทุกท่านจะเห็นว่าเราไม่สามารถที่จะนำในส่วนของตัวหน้าจอออกมาได้นะครับ เนื่องจากว่ามันติดในส่วนของตัวแพรเส้นหนึ่งอยู่นะครับ ก็คือเป็นตัวแพรที่โยงนะครับ จากตัวแพรหน้าจอนะครับ โยงขึ้นไปหาตัวบอร์ดด้านบนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในเคสตัว Redmi Note 10 4G ตัวนี้นะครับ ท่านจะต้องทำการแกะแพรเส้นนี้ออกด้วยนั่นเองนะครับ ครับก็ตัวแพรเส้นนี้นะครับทำหน้าที่โยงนะครับตัวแพรจากตัวหน้าจอนะครับ โยงขึ้นไปหาตัวบอร์ด เพราะฉะนั้นตัวแพรเส้นนี้ก็มีความสำคัญนะครับ พยายามนะครับ การแกะก็ต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าท่านแกะแพรเส้นนี้เสียหายนะครับ ก็หมายความว่าตัวหน้าจอของท่านนะครับ ที่จะเปลี่ยนลงไปใหม่ก็จะไม่สามารถที่จะใช้งานได้นั่นเองนะครับ
เออทำไมรุ่นนี้เป็นแบบนี้
ครับก็ในขั้นตอนการแซะต่างๆ ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ใบมีดที่ผมใช้แซะอยู่นะครับ มันไม่มีความคมนะครับ เพราะฉะนั้นท่านไหนจะทำตามนะครับ ก็แนะนำให้ลบความคมของตัวใบมีดออกด้วยนะครับ เมื่อท่านนำแพรออกนะครับ ท่านก็จะยกในส่วนของตัวหน้าจอเก่าออกมาได้ตามคลิปแบบนี้นะครับ ครับก็ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ไปดูในส่วนของพื้นที่ลงกาวกันครับ ก็ก่อนที่ท่านจะทำการลงกาวหน้าจอนะครับ ก็ให้ทำความสะอาดพื้นที่ลงกาวให้เรียบร้อยนะครับ มาดูจุดสำคัญก็คือพวกตะแกรงกันฝุ่นลำโพงสนทนานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวจุดเซ็นเซอร์จะอยู่ช่วงนี้นะครับ จุดนี้นะครับ อย่าให้กาวมันไปอุดรูหรือว่าอย่าให้กาวมันไปปิดบังในส่วนของตัวรูเซ็นเซอร์นะครับ เพราะว่าถ้ากาวมันไปปิดบังแล้วนะครับ ตัวหน้าจอของท่านนะครับ ก็จะทำงานผิดปกตินั่นเองนะครับ ก็ตัวหน้าจอนะครับตรงรุ่นนะครับ Redmi Note 10 4G นะครับใช้กับ Redmi Note 10s ได้นะครับถ้ายังไงตัวหน้าจอตัวนี้ผมจะทำการแปะลิงก์ให้ทุกท่านไว้ด้วยนะครับหน้าจอที่ผมใช้อยู่ในขณะนี้ก็คือเป็นตัวหน้าจอเทียบหรือว่าตัวหน้าจอ TFT นะครับ ก็คือหน้าจอมีหลายเกรดด้วยกันนะครับตัวนี้เป็นเกรดที่ราคาไม่สูงมากนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะสแกนนิ้วได้นะครับแต่ว่าการทำงานของหน้าจอก็สามารถที่จะทำงานได้เป็นปกติทุกเมนูนะครับ ครับก็ในส่วนของตัวหน้าจอก็มีหลายเกรดหลายราคานะครับตัวที่เลือกใช้ก็คือเป็นงาน TFT ที่มีราคาถูกสุดนะครับแต่ถ้าไหนที่จะใช้หน้าจอที่มีคุณภาพดีกว่านี้นะครับก็คือเป็นตัวหน้าจอ OLED นะครับที่สามารถสแกนนิ้วได้นะครับท่านก็สามารถเลือกซื้อได้ตามความพอใจของท่านเลยนะครับก็ในเคสนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าต้องการแค่ใช้งานด้วยนะครับอีกอย่างนะครับลูกค้าต้องเปลี่ยนในส่วนของตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ซึ่งมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับ ครับก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ผมก็จะเปลี่ยนเป็นงานซองแบบนี้นะครับงานซองแบบนี้มีการรับประกันที่6เดือนนะครับถ้ายังไงนะครับตัวแบตเตอรี่นะครับท่านไหนที่ต้องการเปลี่ยนนะครับผมก็แนะนำตัวแบรนด์รีพัทนะครับซึ่งมีการรับประกันอยู่ที่1ปีนะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัวมอก.ต่างๆนะครับมีมาตรฐานที่สูงกว่าตัวนี้นะครับแต่ว่าในเคสนี้นะครับเนื่องจากลูกค้าต้องเปลี่ยนจอด้วยนะครับแล้วก็ต้องทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยนะครับซึ่งมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะ สูงนะครับลูกค้าก็เลยต้องการเปลี่ยนแค่เอาไปใช้งานได้นะครับผมก็เปลี่ยนในส่วนของตัวหน้าจอ TFT นะครับแล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัวแบตเตอรี่งานซองให้กับลูกค้าไปนั่นเองนะครับ ครับก็ในส่วนของตัวลิงก์หน้าจอ TFT ตามคลิปนะครับราคาก็ไม่กี่ร้อยบาทนะครับเผื่อท่านไหนที่ต้องการเปลี่ยนตามคลิปนะครับส่วนในตัวแบตเตอรี่นะครับผมแนะนำเป็นตัวรีพัทไปเลยนะครับเพราะว่าราคาก็สูงกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าคุณภาพดีกว่านั่นเองนะครับแต่ว่าในเคสนี้นะครับลูกค้ามีค่าใช้จ่ายค่อนข้างจำกัดนะครับเนื่องจากลูกค้าเป็นนักศึกษาด้วยนะครับแล้วก็ต้องการแค่นำเครื่องกลับไปใช้งานเพียงเท่านั้นเองนะครับผมก็เลยเปลี่ยนนะครับในส่วนของตัวอุปกรณ์ต่างๆตามคลิปนั่นเองนะครับ ก็ค่อยๆลงกาวหน้าจอไปนะครับก็อย่างที่แจ้งไปในตอนต้นนะครับระวังในส่วนของตัวจุดเซ็นเซอร์นะครับระวังในส่วนของตัวกล้องหน้านะครับช่องตะแกรงกันฝุ่นลำโพงสนทนาต่างๆนะครับ ก็สำหรับท่านไหนที่เป็นมือใหม่นะครับอยากให้ดูในหลายๆคลิปนะครับเพราะว่าในคลิปคลิปเดียวนะครับบางทีผมก็อาจจะอธิบายได้ละเอียดไม่เพียงพอนะครับหรือว่าอาจจะข้ามขั้นตอนสำคัญบางขั้นตอนไปนะครับ ท่านก็สามารถรับชมคลิปเพิ่มเติมนะครับภายในช่องนะครับหรือว่าสามารถอยากดูคลิปท่านอื่นนะครับประกอบก่อนที่ท่านจะลงมือทำเพื่อลดความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ครับเมื่อผมได้ทำการลงกาวโดยรอบดีแล้วนะครับ ผมก็จะมาแต้มกาวอีกเล็กน้อยนะครับ เหนือจุดเซ็นเซอร์นะครับ เป็นการแต้มเพียงบางๆนะครับท่านไหนที่ไม่มีความชำนาญนะครับ จุดนี้นะครับ ท่านก็สามารถที่จะข้ามผ่านไปได้นะครับ หลังจากที่เราได้ลงกาวเรียบร้อยนะครับ ก็พักหน้าจอไว้สักครู่นะครับ รอให้กาวมันเซ็ตตัวนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปทำการวางในส่วนของตัวหน้าจอกันครับ ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่รับดูรับชมมาถึงจุดนี้นะครับ ก็สำหรับท่านไหนที่เพิ่งแวะเข้ามารับดูรับชมนะครับ ภายในช่องนะครับ เป็นช่องแนวทางการแกะซ่อมมือถือเบื้องต้นนะครับ ที่ทุกท่านสามารถที่จะทำตามได้นะครับ ในช่องยังมีคลิปแนวทางการแกะซ่อมมือถือรุ่นต่างๆนะครับ มากกว่า 100 รุ่นนะครับ แล้วก็มากกว่า 500 คลิปให้ทุกท่านได้รับดูรับชมเป็นแนวทางนะครับ ก็หลังจากที่เราได้ขยับหน้าจอลงล็อกดีแล้วนะครับ ก็ทำการรัดด้วยหนังยางนะครับ แล้วก็ทำการประกอบในส่วนของตัวแบตเตอรี่กลับคืนนะครับ ประกอบในส่วนของตัวแพจอด้านล่างกลับคืนนะครับ เพื่อที่ในลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการเปิดเทสในส่วนของตัวหน้าจอตัวใหม่กันครับ ครับก็สรุปจุดสำคัญนิดนึงนะครับ ท่านไหนที่มีปัญหาต้องการเปลี่ยนหน้าจอนะครับสำหรับในรุ่น Redmi Note 10 4G ตัวนี้นะครับ ท่านอย่าลืมทำการเช็คในส่วนของตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ถ้าท่านมีแบตเตอรี่ที่มันเป่งบวมนะครับ ก็แนะนำนะครับ ท่านจะต้องทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปด้วยนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วปัญหามันจะไม่จบนะครับ ถ้าแบตเตอรี่มันเป่งบวมมากๆนะครับ มันก็จะทำความเสียหายกับตัวซ็อกเก็ตนะครับ ตัวสายแพรต่างๆนะครับ ก็อาจจะทำให้เครื่องมีปัญหานะครับ หรือบางทีนะครับ ท่านอาจจะต้องไปซ่อมในส่วนของตัวซ็อกเก็ตที่แปะอยู่กับตัวบอร์ดต่างๆ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างที่จะสูงนั่นเองนะครับ ก็ทำการประกบในส่วนของตัวแพรหน้าจอให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ไปทำการเปิดแล้วก็ test ในส่วนของตัวหน้าจอใหม่กันนะครับ ก็แจ้งอีกนิดนึงนะครับ หน้าจอที่ใช้ในเคสนี้นะครับ เป็นหน้าจอ TFT นะครับ ที่สามารถใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างทุกเมนูเลยนะครับ เพียงแต่ว่านะครับสีสันนะครับ ก็อาจจะ drop ลงมาจากจอแท้นิดนึงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือท่านจะไม่สามารถทำการสแกนนิ้วผ่านตัวหน้าจอได้นั่นเองนะครับ ก็ในระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวรอให้ตัวเครื่องนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปทำการ test ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ แล้วก็วางไว้ให้ตัวกาวมันแห้งสนิทดีนะครับ ระยะเวลาที่เรารัดหนังยางแบบนี้นะครับ ก็ให้ทิ้งไว้ประมาณสัก 30 นาทีขึ้นไปนะครับ ท่านไหนที่มีเวลามากกว่านี้นะครับ ท่านก็สามารถทิ้งไว้เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมก็ไปทำการเทสในส่วนของตัวหน้าจอให้กับลูกค้ากันนะครับ ครับก็สำหรับในเคสนี้นะครับการสัมผัสการทัชสกรีนการ test หน้าจอต่างๆของลูกค้าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ การปรับแสงเร่งแสงต่างๆก็สามารถจะทำงานได้เป็นปกติดีนะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางให้ทุกท่านนะครับก็อย่าลืมนะครับในส่วนของตัวลิงก์หน้าจอนะครับเช็ครุ่นให้ดีนะครับตัวนี้เป็นตัว Redmi Note 10 4G นะครับแบตเตอรี่ก็เป็นตัว Redmi Note 10 4G นะครับที่ผมจะได้ทำการแปะลิงก์ไว้ให้นะครับท่านก็สามารถกดสั่งซื้อนะครับตรงรุ่นนะครับ ผ่านแอป Shopee ได้เลยนะครับเมื่อท่านกดลิงก์นะครับลิงก์ก็จะพาท่านไปหายังแอป Shopee นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็จะได้สินค้าที่ตรงรุ่นแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เดี๋ยวผมทำการแปะลิงก์ตัวรีพัทไว้ให้นะครับท่านจะได้ตัวแบตเตอรี่ที่มีคุณภาพมาตรฐานนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับดูรับชมด้วยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ